รู้ไหมครับหม้อแปลงอะไรทั้งถึกทนปลอดภัยใช้ทั้งวันทั้งคืนก็ไม่มีปัญหา วันนี้เรามีคำตอบดีๆจากเอกรัฐวิศวกรรมมาฝากหม้อแปลง Cast Resin Transformer รุ่นใหม่ล่าสุดที่บอกเลยว่าของมันต้องมี หม้อแปลงรุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้ทนทานสุดขีดไม่ว่าจะเป็นความร้อนสูงฝุ่นความชื้นหรือแม้กระทั่งแรงสั่นสะเทือนก็เอาอยู่ขอบอกว่าเหมาะสำหรับงานหนักจริงๆจะติดตั้งในอาคารสูงโรงพยาบาลโรงเรียนห้างสรรพสินค้าหรือแม้แต่โรงงานอุตสาหกรรมก็มั่นใจได้เลยเพราะมันถูกสร้างมาเพื่อรองรับการทำงาน 24 ชั่วโมงแบบไม่มีสะดุด ความพิเศษของมันอยู่ที่การใช้เรซินคุณภาพสูงหุ้มขดลวดแน่นหนาทำให้ไม่ติดไฟและทนต่อความชื้นได้ดีสุดๆไม่ต้องกังวลเรื่องการรั่วซึมและการเสื่อมสภาพเหมือนหม้อแปลงแบบอื่นๆและที่เจ๋งกว่านั้นหม้อแปลง cast resin จากเอกรัฐวิศวกรรมผลิตด้วยเทคโนโลยีชั้นสูงทุกขั้นตอนตั้งแต่การเลือกใช้ขดลวดคุณภาพสูงเพื่อนำมาผลิตการเทเรซินที่ผ่านกระบวนการควบคุมอุณหภูมิอย่างละเอียดจนถึงขั้นตอนการอบเรซินเพื่อเพิ่มความแข็งแรงและความทนทานต่อสภาพแวดล้อมสุดโหด และแน่นอนเรื่องความปลอดภัยเราไม่เคยพลาดทุกเครื่องผ่านการตรวจสอบด้วย PD Test หรือ Partial Discharge Test เพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีการรั่วไหลของกระแสไฟฟ้าหมดปัญหาไฟฟ้าลัดวงจรทำงานได้เต็มประสิทธิภาพยาวๆแบบไม่ต้องบำรุงรักษาบ่อยๆไม่ว่าคุณจะใช้มันในงานหนักแค่ไหนหม้อแปลง cast resin จากเอกรัฐก็ทนถึกปลอดภัยเหมือนวันแรกที่ติดตั้งมั่นใจเลยว่าประหยัดทั้งเวลาและค่าใช้จ่ายในระยะยาว และที่สำคัญที่สุดหม้อแปลง cast resin รุ่นใหม่นี้ผลิตได้ในประเทศไทย 100% ด้วยเทคโนโลยีของเอกรัฐเองที่ให้มาตรฐานระดับโลกไม่ต้องนำเข้าไม่ต้องเสียเงินตราต่างประเทศช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจไทยให้เติบโตแข็งแกร่ง ไทยทำไทยใช้ไทยเจริญหม้อแปลงไฟฟ้าคุณภาพระดับโลกที่ผลิตโดยคนไทยเพื่อคนไทยเอกรัฐวิศวกรรมมุ่งสู่ความเป็นไทย First เพื่อพลังงานที่มั่นคงและอนาคตที่ดีกว่าสนใจหม้อแปลงที่ทนจริงปลอดภัยจริงและสนับสนุนเศรษฐกิจไทยติดต่อเอกรัฐวิศวกรรมได้เลยวันนี้